พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ตรงกับวันแม่ครับ วันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอพระองค์จงทรงพระเจริญพระพันปีหลวง และก็เป็นวันหยุด ราชการอีกหนึ่งวัน นะก็พรุ่งนี้ก็เปิดทำงานแล้วหลังจากหยุดกันมาสี่วัน ทีนี้ข่าวใหญ่ที่จะคุยให้ฟังเนี่ย มีหลายข่าว แต่ข่าวที่ มันทำให้ประชาชนเนี่ยสะใจ ก็คือโพลเนี่ย เขาออกมาตบหน้ารัฐบาลฉาดใหญ่ ว่าประชาชนไม่ไว้ใจ เพราะรัฐบาลสอบตกแก้ปัญหาไทยกัมพูชา นอกจากนั้นที่พาดหัวข่าววันนี้ แม่ทัพภาคสอง ประกาศลั่น ต้องเอาตาควายกลับมาให้ได้ ตอนนี้สรุปแล้วว่าเขมรมันตาย สามพัน ตายประมาณ สามพัน แต่ตัวเลขบางคนถึงบอกว่าถึง ห้าหกพัน แล้วก็เรื่องของพรรคเพื่อไทย ตอนนี้ก็ออกมา น่าสลอนเลยครับ เพราะ ชิงสยบข่าวลือ บอกว่านายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรค เพื่อไทย ยืนยันนั่งยันนอนยันไม่ยอมลาออก แล้วเมินเสียงไล่จากประชาชน เมินเสียงไล่จากประชาชน ใครจะไล่กูไม่สน กูก็จะอยู่ของกูอย่างนี้ต่อไป เรื่องเขมรโกงนานาชาติ มันโกงครับ เพราะ นานาชาติโดย หลายประเทศเนี่ย เขาให้สตังมากู้กับระเบิด ปรากฏว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิด ของเขมรเนี่ย ตายไม่เว้นแต่ละวัน ภูมะเขือก็พบความเลวทรามของทหารเขมร เจอทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวน สิบแปด ทุ่นเลย ลูกจรวด อาร์ พี จี จำนวนมาก กระทรวงต่างประเทศเขาออกมาประณามครับ ประณามอย่างรุนแรงว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานกฎหมาย ขัดต่อหลักพื้นฐานกฎหมายระหว่างประเทศ ตามกฎบัตรของสหประชาชาติ ละเมิดอายุอนุสัญญาออตตาวา เป็นอุปสรรคอย่างร้ายแรงต่อการดำเนินการตามมาตรการการหยุดยิง คืออย่างนี้มันหยุดยิงไม่ได้เพราะมันไม่ยอมหยุดไง แถมยังวางกับระเบิด ยังวางกับระเบิด เงินทั้งหลายที่เขาให้เขมรไปมันเอาไปใช้หมด เรียกว่ามันโกงเงินนานาชาติ เขาให้ไปเก็บทุ่นระเบิด มันก็ไปใช้อย่างอื่น ซึ่งมันละเมิด สนธิสัญญา ออตตาวา ที่รับเงินมาแล้ว และแอบไปใช้อย่างอื่นนี่ข่าวที่พอจะสรุปได้วันนี้ ก่อนที่ผมจะขึ้นเรื่องที่ผมจะพูดวันนี้ ก็อยากจะบอกพี่น้องทั้งหลายให้มั่นใจว่า ไอ้เบต้าวันเนี่ย จากสารสกัดของเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคน เป็นผลงานวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด และมหาลัยอีกหลายแห่ง มีผลงานไม่ต่ำกว่า สามสี่ พันรายงานว่า ประโยชน์ของไอ้เบต้ากลูแคน คือเบต้ากลูแคนเนี่ยเอามาเอามาเอามาสกัด จากยีสต์ขนมปัง แล้วก็เอามาใส่ ใส่ขวดใส่แคปซูล โดยโรงงานระดับ จี เอ็ม พี ที่เขาผลิตยาออกออกส่งส่งทางประเทศ คุณสมบัติจำง่ายๆนิดเดียวผมจะไม่ใช้เวลามากเพียงไม่เกินหนึ่งนาทีสองนาที หนึ่งมันสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเอง คือถ้าภูมิต้านทานเราดีอ่ะ มันจะป่วยจะไข้ไหมก็ยาก ที่สำคัญที่ผลิตภัณฑ์อื่นไม่มี เพราะมันเป็นสารสกัดที่ มหาวิทยาลัยระดับโลกรับรอง นั่นก็คือ รับประทานเบต้ากลูแคนไปแล้วเนี่ย มันสร้าง เซลล์เพชฌฆาตที่เขาเรียกว่าไมโครฟาส อยู่ในร่างกายเรา มันจะคอยระวีระวังในร่างกายเรา ระมัดระวัง ถ้ามันไปเจอ สารที่แปลกปลอมอย่างเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตเชื้อมะเร็งมะเร็งเนี่ยมันจะฆ่าทิ้งหมด นี่คือคุณสมบัติสำคัญของมันนะ ผมก็เอา สั่งจาก สหรัฐอเมริกาสั่งจากเยอรมัน ให้โรงงานที่มีระดับ จี เอ็ม พี ที่มาตรฐาน เขาบรรจุให้ขวดมีหกสิบเม็ดชื่อว่าเบต้าวัน ได้รับอนุญาตจากอย สิบปีแล้วครับปีที่สิบเอ็ดปีแล้วขึ้นปีที่สิบสอง จนนักวิชาการแพทย์ชาวไทยเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินออกมาเขียนหนังสือเล่มนี้ เห็นไหมครับ บอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ อันนี้คือหลักฐานยืนยันถึงผลการวิจัยของมหาลัยต่างๆที่ผมบอก ตอนนี้มีโปรพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด หรือว่าอยากจะซื้อทีละสองขวดคราวนี้สองคราวหน้าสองคราวหน้าก็ได้แถมฟรี นอกจากซื้อทีละขวดไม่มีโปรพิเศษ อ่ะจบครับเอาสั้นๆง่ายๆอยากจะฟังรายละเอียดให้มากกว่านี้ ตอนจบรายการ วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ให้ท่านเห็นถึงความเชื่อมของประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมร คือมันสร้างข่าวเท็จ fake news ตลอด เมื่อวานผมอ่านมันบอกว่า เสียใจด้วย เสียใจด้วยโฆษกคนใหม่ ของประเทศไทย นะ ก็คือด็อกเตอร์ปนัดดาวงผู้ดีหรือว่า โฆษกบุ๋ม ได้เสียชีวิตแล้วทิ้งเงินไว้ร้อยล้านดูมันทำสิ คือมันเป็นเรื่องไม่จริงทั้งนั้นนะ มันเรื่องไม่จริงทั้งนั้นแหละ แม้กระทั่งเรื่องหมอผีเนี่ย นางมาลีพลโทมาลีเนี่ย มันไประดมหมอผีมาทำคุณไสยโฆษกบุ๋ม โฆษกบุ๋มโดนคุณไสย แต่โฆษกบุ๋มไม่กลัวครับ ไม่กลัวโฆษกปนัดดาไม่กลัวขวัญใจประชาชน คือดูสิ ว่า ท่านโฆษกบุ๋มเนี่ยออกไปเยี่ยมชายแดนไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนเห็นความทุกข์ยากโอ้โหต้องย้ายบ้านมาอยู่ค่ายอพยพไหนจะต้องขุด ขุดรูอยู่ก็เรียกอะไรหลุมหลบภัย เธอก็ไม่ได้มีสตังค์อะไรมากมายหรอก ก็เอาที่ดินไปจำนำได้สองล้านห้า เอามาจ่ายหมดเลย ในขณะที่มหาเศรษฐีใหญ่สทร พ่อนายกบริจาคหนึ่งล้าน แล้วไปซื้อโดรนมาอีกสามล้าน โดรนก็ไปซื้อของจีนมา ปรากฏว่ามีคนออกมาคัดค้านว่าไอ้โดรนตัวนี้ มันเป็นโดรนที่ ที่อะไรที่ที่ทำให้ศัตรูสามารถรู้ว่ามึงยิงมาจากตรงไหน เออ ผมก็เพิ่งรู้ นะเพิ่งรู้เมื่อคืนนี้แหละ ฉะนั้น เรื่องของเขมรมันทำทุกอย่างแม้กระทั่ง fake news แม้กระทั่งข่าวปลอม หรือมนต์ดำเขมรเนี่ย แล้วเขาบอกว่ายิ่งเป็นหมอผีอิสลามในเขมรเขาบอกโอ้โหมันแรงสุดๆเลย แรงสุดๆเลย หมอผีเขมรมันปลุกอะไรเขาเรียกอะไรไอ้โพงพลาย เล่นงานแม่ทัพภาคสอง แต่ก็มี คนที่รักแม่ทัพภาคสองพลโทบุญสินเนี่ย หมอปลาก็ออกมาช่วย ออกมาช่วยมาตั้งประลัมพิธีเนนแอร์ นะออกมาทำพิธีช่วยไล่ ไล่ไอ้ไอ้โพลงพายไล่ไอ้โพงพลายไล่ไอ้มนต์ดำ ที่จะเข้าตัวพลโทบุญสิน พลโทบุญสินท่านไม่ได้กลัวแล้วครับ คนดีเนี่ยทำอะไรไม่ได้ เป็นคนดีทำอะไรท่านไม่ได้หรอกครับ ฉะนั้นที่มึงไปทำพิธงพิธีหาเหวสากกระเบืออะไรเนี่ย ไม่สามารถจะทำอะไรพลโทบุญสินได้แม่ทัพภาคสอง นะ แล้วยิ่งเราได้คนดีๆอย่างดรปนัดดาวงผู้ดี หรือหรือหรือดรบุ๋มหรือโฆษกบุ๋มเอาเรียกโฆษกบุ๋มกันแล้วกันเพราะเป็นโฆษกสบทป เป็นโฆษกสบทกนะครับ ก็เธอก็เป็นคนกรุงเทพเป็นพิธีกรทีวีหลายช่องเป็นจิตอาสาสำคัญนี่ก็เป็นจิตอาสา ตอนเด็กๆก็วิ่งเด่นอยู่แถวบางกะปิแถวแฮปปี้แลนด์น่ะ นะแล้วเป็นศิษย์เก่าของบดินทร์เดชา โฆษกบุ๋มเนี่ยศิษย์เก่าบดินทร์เดชานะ นะแล้วเธอไม่ได้มาฝักฝ่ายการเมืองท่านท่านรักทหารรักชาติรักบ้านรักเมือง และก็จะเสียแผ่นดินไม่ได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว ถ้าเป็นผู้หญิงเธอเดินปั้ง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 โอ้โหเดินก้าวฉับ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 ไม่กลัวอะไรเลย นะผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการทหารเขาบอกเอา ตั้ง ด็อกเตอร์ปนัดดาวงผู้ดี ซึ่งเป็นจิตอาสาแล้วก็เป็นพิธีกรหลายช่องทีวีหลายช่อง เอาเอาคุณบุ๋มนี่แหละมาเป็นโฆษกสบทก สู้กับยายมาลีโสเจียด ยายมาลีโสเจียดพลโทนะเขาเป็นพลโทมาลีโสเจียดเขาเรียกโฆษก fake news โฆษก fake news อายุอานามก็พอกันนะยายยายมาลีก็สี่สิบสอง คุณบุ๋มก็น่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบกว่าสี่สิบสาม ไอ้สี่สิบสอง สี่สิบสองคุณบุ๋มอ่ะ นะยายมาลีก็สี่สิบสามใช่ไหมอายุ พลโทมาลีโสเจียดโสเจียดก็ชื่อนามสกุลโสเจียดมาลีโสเจียด เกิดที่กำปงจามหรือกำปงโสม นะเขาเป็นโฆษก ของกระทรวงกลาโหม อดีตเนี่ยเขาเล่ากันว่าเธอเนี่ยเคยเป็นศิลปินวงเกินกรุ๊ป แล้วประวัติความเป็นมาเนี่ยมาตีสนิทกับคนขับรถฮุนเซน นะ แล้ว ท่านผู้หญิงราณีเมียของฮุนเซนเนี่ย ก็เห็นว่า มันทำท่าจะมาเล่นผัวกูไง กูก็เลยจับมันแต่งงานไอ้คนขับรถ มันก็แต่งงานกับคนขับรถเป็นเมียไอ้คนขับรถของสมเด็จฮุนเซนมาก่อนของฮุนเซนมา จริงๆแล้วเนี่ยมันตั้งใจจะไปเป็นเมียฮุนเซน แล้วมันก็เป็นเมียฮุนเซนสมใจ ถีบไอ้คนขับรถไปไม่เอาคนขับรถกูเอาเมีย เจ้าของประเทศดีกว่าฮุนเซน คุณหญิงลานี ท่านผู้หญิงลานีอะไรเนี่ย นะพวกนี้เขาจะตั้งเองหมดเขาจะตั้งเป็นท่านผู้หญิงเป็นสมเด็จเป็นอะไรเนี่ยนะ ไม่ใช่สมเด็จเจ็ดชั้น เขาก็จับตามองยายยายยายมาลี นะหลังจากแต่งงานคนขับรถ ทำไปทำมาก็ชักจะรู้เฮ้ย มันถีบคนขับรถทิ้งแล้วมาเล่นผัวกูนี่หว่า นี่เป็นเรื่องในเขมรที่เขาเล่าให้ฟังกัน ขนาดไอ้ฮุนเซนน่ะมันเห็นลูกสาวคนสวยๆของพลเอกเตียบัน มันยังไปกระลอกกระติกเขาเลย นะแต่เธอไม่เล่นด้วยไง นี่เขาเล่าให้ผมฟังนะ ผมเห็นแล้วหน้าตาดีสวยมากเธอไม่เล่นด้วย นะ ส่วนยายมาลีพลโทมาลีโสเจียกตาเนี่ย โสเจียกโสเจียกโสเจียก หรือโสเจียกตาโสเจียก โฆษกกระทรวงกลาโหม บางคนเขาบอกเฮ้ย อีนี่มันไม่ใช่นักร้องวงเกินหรอก ไม่ใช่นักร้องวงเกิน นะ ประวัติของมันเนี่ยนะ มาสอบบรรจุเป็นทหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วมาทำงานให้กับพรรค ซี พี พี คือพรรคของฮุนเซนนั่นแหละ ประจำอยู่ที่เขตอังกอร์เสียมเรียบหรือเสียมราชอะไร พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบหก มั้ง สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้า คือเจ็ดปี ยังไม่ทันถึงแปดปีเลยมันรับราชการเป็นทหารไม่ถึงแปดปีเลย มันตายเต้าขึ้นไปเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม แสดงว่า หลังจากเป็นเมียน้อยไอ้ฮุนเซนแล้วก็ได้เป็นปลัดกระทรวงกลาโหมโอ้ใหญ่ชิบหายเลยขนาด โอ้โหบ้านเรามีปลัดกระทรวงกลาโหมอายุสี่สิบกว่าไม่มีหรอกมีแต่แก่ๆใกล้เกษียณทั้งนั้น มาเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม มันเป็นทหารแค่เจ็ดปี นะเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม และตอนนี้ดังใหญ่ละคับฟ้าเลยเพราะว่า มันปั้นข่าวเก่ง ข่าว fake news เก่งทุกวัน แล้วมีทีมงานเล่นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น โอ้โหจน จนไปที่ตลกขบขันของคนไทย เขาหัวเราะกันงอหายอ่ะว่าอีนี่บ้า อีนี่บ้าเออมันเหมือนคนบ้าไม่เต็มสติ คือมันเทียบไม่ได้กับกับคุณบุ๋มหรือโฆษกบุ๋มโฆษกปนัดดา โฆษกปนัดดานี่ท่านเล่าความจริงนะท่านเล่าความจริง คือพูดความจริงล้วนๆเลย แต่อีบ้ามาลีเนี่ยเอาเรื่องเท็จหมด แถมยังเอามนต์ดำมันจะมาเล่นคุณบุ๋ม คุณบุ๋มคนดีเหมือนกับแม่ทัพภาคสอง ไอ้มนต์ดำน่ะมันเล่นคนดีไม่ได้หรอก ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเล่นคนดี คนที่ซื่อสัตย์สุจริตคนที่มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์อย่างกับคุณปนัดดาวงผู้ดีเนี่ย มันเทียบกันไม่ติดหรอก ฉะนั้นมึงไม่ไปต้องไปเอามนต์ดำมาเล่นเขาหรอกอีเวน นะไปหาหมอผีมาเก้าคนแล้วมาทำพิธีที่ ที่ที่ปราสาทอะไรแถวพนมเปญน่ะปราสาทมันเยอะไง นะ แล้วเอารูป คุณบุ๋มเนี่ย เอาไปวางไว้ เสกมนต์ดำเสกปูเข้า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 เสกปูเข้าเข้าท้องหรืออะไรเนี่ยนะหรือก็จะทำอะไรผมไม่รู้ ผมฟังเขาเล่ามา เขาฟังเขาเล่ามาก็เรามาเล่าให้ฟังต่อ นะเพื่อช่วยกันประนามอีระยำ อีระยำมาลีโสเจตาเนี่ยนะ ทีนี้ หมอผีไทยเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันวันนี้คุยสบายๆนะอย่าไปคิดอะไรมาก ไม่ธรรมดาเหมือนกัน รายชื่อหมอผีไทยที่ปราบเก่งจนวิญญาณเฮี้ยนเนี่ย นะ หลังจากหมอผีเขมรเนี่ย มันมาทำพิธีสาปแม่ทัพภาคที่สอง แม่ทัพภาคที่สองเนี่ย ซึ่ง หลายคนก็คิดตามที่คลิปเสียงระหว่างฮุนเซนกับนายกแพทองธารบอก แม่ทัพภาคสองคนละพวกกับพวกเรานะ นะท่านพูดเอาเท่ ทีนี้จะมีใครมีเอี่ยวหรือเปล่าที่จะเอามนต์ดำเขมรมาเล่นแม่ทัพภาคสองเนี่ยผมยังสงสัยนะ มีไส้ศึกหรือเปล่าไม่รู้ ที่ไปเอาไอ้มนต์ดำเขมรไอ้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 หมอผีทั้งหลายเนี่ยจะมาเล่นแม่ทัพภาคสองเขาไม่กลัวหรอก เขามีประชาชนทั้งประเทศน่ะ เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก เหมือนกับโฆษก โฆษกบุ๋มอะปนัดดาวงผู้ดี ท่านก็มีพี่น้องประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ทีนี้ไอ้หมอหมอผีเขมรเนี่ย มันใช้อะไรเขาเรียกโหงพลายใช่ไหม โหงพลายที่สาปแช่งแม่ทัพภาคสอง นะ คือมันเนี่ยไม่เอาด้วยเล่ห์ ก็เอาด้วยกล ไม่เอาด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา เอาด้วยคาถาอาคม นะสั่นสะเทือนเดือดเลื่อนลั่น พลโทบุญศิลป์หรือว่าคุณโฆษก ของสบทก คือคุณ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 บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเนี่ย ท่านที่ไม่ได้สนสี่สนแปดไม่สนใจอยู่แล้ว นะ แต่ พี่น้องประชาชนคนไทยเขาก็ตะโกนถามมาเขาบอกเฮ้ยบุรวี บุรวีอยากรู้นัก ว่ามนต์ดำกับลูกปืนใหญ่อะไรจะแน่กว่ากันโว้ย <laughs> มนต์ดำกับลูกปืนใหญ่อะไรจะแน่กว่ากันโว้ย เออ เอาซะหน่อยดีไหม ท่านแม่ทัพกุ้งพลโทบุญศิลป์เอาซะหน่อยดีไหมโอ้โหแม่งไปถึงสามพันเท่าไหร่ สาม สามพันศพนะตอนนี้ เหม็นคลุ้งไปหมดมาให้มันเก็บศพกัน ในเขตเขมรทั้งนั้นนะเพราะ มันมารุกแผ่นดินไทยไง มันมารุกแผ่นดินไทย นะแล้วตอนนี้มันรู้แล้วใครแน่ว่าใครเนี่ยมัน สามพัน ศพแล้วมันบอกมันตายแค่แปดศพสิบศพของไทยนะตายเยอะเป็นพัน ก็นี่ก็ fake news ข่าวข่าวข่าวปลอมทั้งนั้น ที่มันสาดส่งอยู่ลงในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะใน Facebook ในใน ในอะไรใน TikTok เนี่ย เอากันนะถึงเวลาก็มาจิ้มจิ้มจิ้มพิมพ์แล้วก็ส่ง ง่าย มันทำง่ายเหลือเกิน แล้วเป็นข่าวไม่จริงเดี๋ยวคนนู้นตายเดี๋ยวคนนี้ตายแต่มันมีมีความจริงไอ้พวกนี้มันทำทำไมครับ บางทีก็เป็นคนไทยมันต้องการยอดวิว ให้คนมาเห็นว่าโอ้โหปนัดดาวงผู้ดีตายแล้ว เดี๋ยวก็มีไอ้นั่นตายแล้ว ดาราดังๆตลกเท่งเถิดเทิงตายแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ตายโอ้โหกูฟังแล้วกูเวียนหัว บางคนเนี่ยเขาก็เชื่อนะเพราะเขากินหญ้าอย่าไปเชื่อ นะมันไม่มีเรื่องนี้แล้ว คือถ้ามันเป็นข่าวพวกนี้ คุณต้องดูสื่อหลักของประเทศ สื่อหลักเขาออกข่าวแล้วแต่ไอ้สื่อ ที่ลงในสื่อโซเชียลลงใน TikTok ลงในเฟซเนี่ยต้องฟังหูไว้หูนะ ฟังหูไว้หู ฉะนั้น มนต์ดำกับลูกปืนใหญ่ มนต์ดำกับลูกปืนใหญ่นะอะไรจะแน่กว่ากัน เอาอย่างนี้ ไอ้ขแมเอ้ย มึงแก้คำสาปพระเจ้าวรมันให้ได้ซะก่อนเถอะ ถ้ามึงแน่จริงนะ ถ้ามึงแก้ได้นะมึงแน่จริง มนต์ดำของมึงแน่จริงเนี่ย ไอ้พวกขแมไอ้พวกเขมรมึงก็เป็นมหาอำนาจไปแล้ว บ้านเมืองไทยเนี่ย เรามี พระพุทธคุณคุ้มครอง ผมบอกให้เท่านี้ ฉะนั้นไอ้เขมรน่ะมันเล่นของต่ำ มันเดรัจฉานวิชา มันใช้คุณไสย นะ แล้วคุณไสยเนี่ยจะกลับไปหาตัวมันเอง จะกลับไปหาตัวมันเองก็แล้วกัน คือมันลุกลามเขาเยอะ นะส่งชุดดำมาเห็นไหมมาช่วยเสื้อแดง เมื่อตอนปีห้าสามพฤษภาห้าสาม กองกำลังติดอาวุธฝึกอาวุธในกัมพูชา นะมีอาวุธสงคราม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มีอาก้ามี เอ็ม สิบหก มีจรวด อาร์ พี จี มาจากไหนก็มาจากนักการเมืองท้องถิ่นของไทยนี่แหละ ตอนนั้นรวมกลุ่มก็เป็นเสื้อแดงตอนนี้แตกกระกระเจิงหมดแล้วไม่เอาแล้วกับนายใหญ่ของเขา เราเห็นเช่นเห็นชาติแล้วเห็นสันดานแล้ว นะ เห็นสันดานแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟัง ว่าฮุนเซนเนี่ย ฮุนเซนมันสั่งจับเสื้อแดงหรือคนไทยที่หนีคดีอยู่ในเขมรแล้วเอาไปทำอะไร อ่าจับได้แล้วครับแต่จับได้ไม่หมดมันมีเป็นพันคนนะร่วมนั้นน่าจะถึงพันมันจับได้สักสองสามร้อยเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังอย่าพลาดข่าวทะลุไมค์ตอนตีห้าดูได้ทั้งวัน ดูได้ทั้งวัน ฉะนั้น ข่าวทะลุไมค์เนี่ยอยู่กันมากี่ปีแล้วหกปีแล้ว มีผู้ติดตามประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านประมาณนั้น หนึ่งร้อยสามสิบหกล้านยอดวิวมันก็ไปของมันเรื่อยๆไปเรื่อยๆคือมันอยู่ได้เรื่อยๆนะเหมือนกับเบต้าวันเนี่ยมันอยู่ได้เรื่อยๆเพราะคุณภาพของมัน ที่พี่น้องทั้งหลายสั่งซื้อไปแล้ว นะ ถึงแม้ว่าจะตังน้อยซื้อทีละขวดละขวดละขวดอย่าหยุดรับประทานอย่าหยุดครับทานไปแล้วท่านจะรู้ว่าเฮ้ยที่บุญรวีมันพูดเนี่ย เป็นของดีจริงๆรายละเอียดผมจะเล่าให้ท่านฟังท้ายรายการนี่แหละครับ สินค้าตัวนี้ ผมทำมาสิบปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณสองปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามินคิวเทน และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปคุไปไปไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไปสองหมายเลขท่านท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ